สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN พารีวิวกองกลางตัวรุกจากสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมครับ ลูคัส ปาเกต้าครับ ปาเกต้านะครับมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อายุปัจจุบันคืออายุ ยี่สิบหก ครับ เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าซ้ายนะครับผม เป็นนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับ ในนามสโมสรคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เป็นการ์ด POTS English League ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือนักเตะที่โดดเด่นในประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ลีกอังกฤษนะครับผม ปาเกต้ามากับสไตล์ Classic Number สิบ นะครับ เป็น playmaker ที่ใช้การสัมผัสอย่างคล่องแคล่ว และจ่ายบอลมากกว่าการเคลื่อนที่นะครับผม ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ มาในตำแหน่งหลักนะครับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ลูคัส ปาเกต้านะครับ Overall Rating เก้าสิบห้า ครับ Overall Rating รวมทีมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ Attacking Awareness เกมรุก แปดสิบสี่ Ball Control การควบคุมบอล เก้าสิบสอง Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว เก้าสิบสอง ครับ Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติ เก้าสิบสอง ครับผม ค่าพลังตรงนี้สวยนะครับ สีฟ้าเข้ม สีเขียวเข้มเลยครับผม ค่าพลังสวยมากเลยการควบคุมบอลการเลี้ยงบอล ดูการจ่ายบอลครับ Low pass ครับ จ่ายบอลสั้น เก้าสิบ Lofted pass โยนบอลยาว แปดสิบสอง Finishing จบสกอร์ แปดสิบเอ็ด ครับ Heading โหม่ง หกสิบแปด Set piece taking ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเจ็ด Curl ความโค้ง แปดสิบสาม ครับ การส่งบอลดีนะครับ เก้าสิบ เลย โยนบอลยาวก็ดีครับ จบสกอร์ก็อยู่ในขั้นที่คมนิดนึงครับ พอสมควร ค่าเกมรับครับ Defensive Awareness การเล่นเกมรับ หกสิบสอง Tackling การแย่งบอล หกสิบหก Aggression ความดุดัน เจ็ดสิบหก Defensive Engagement การช่วยเกมรับ หกสิบหก ครับ มีความดุดันเล็กน้อยนะครับ ที่ เจ็ดสิบหก เลย ดูความเร็วครับ Speed ครับวิ่งเร็ว แปดสิบสอง Acceleration วิ่งออกตัว แปดสิบสี่ บวกโค้ชชาเบียลอนโซ แปดสิบห้า ครับ Kicking Power ความแรงในการยิง แปดสิบสาม Jumping กระโดด เจ็ดสิบหก Physical Contact ความแข็งแรงในการเข้าปะทะ เจ็ดสิบหก balance สมดุลการทรงตัว เจ็ดสิบเก้า ครับ และ Stamina ความอึดอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ balance ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ค่าความแข็งแกร่งยังไม่สูงเท่าที่ควรครับผม อยากให้ balance แล้วก็ความแข็งแกร่งดีกว่านี้ การใช้เท้าข้างไม่ถนัดของลูคัส ปาเกต้าครับ นานๆครั้งครับ ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดครับปานกลางครับ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ และความต้านทานการบาดเจ็บปานกลางนะครับผม เท้าขวาอยู่ในขั้นที่พอได้ครับ แต่ก็ไม่ได้ได้คมมาก ปาเกต้ามีสกิล double touch ครับ flip flap Marseille turn chop turn sole control สกิลดีนะครับ มี double touch แล้วก็มี sole control ด้วย Long range curler ครับ Long range shooting Acrobatic finishing Heel trick และ Through passing ครับ
ますからね。まあ距離はありますけどもね。
ลูคัสปาเกต้าร่าง POTS หรือนักเตะที่เล่นโดดเด่นประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ และมาเป็นร่างไฮไลท์ POTS ร่างแรกของเขาครับ
素晴らしい。
ลูคัส ปาเกต้านะครับ มีมาไม่กี่ร่างในสีเสื้อเวสต์แฮมนะครับ
ルーカス・パケタ。
ร่างนี้มี overall สูงถึง หนึ่งร้อย นะครับ
一旦間合いを取る。
ถือว่าสูงมาก
パケタ。
焦りもありましたがね、
และมากับสไตล์ใหม่ของเขาอย่าง Classic Number สิบ
もう一度丁 寧につないで点取りに行きたいですよね。
นะครับ playmaker ที่ใช้การสัมผัสบอลอย่างคล่องแคล่วและการจ่ายบอลมากกว่าการเคลื่อนที่นะครับผม แต่ณปัจจุบันนะครับสไตล์ Classic Number สิบ นะครับได้เปลี่ยนไปแล้วครับมีการเติมวิ่งหาช่องหาพื้นที่ทำประตูมากกว่าเดิมครับผม
ビニシウスからルーカス・パケタ。パケタ。
เป็นสไตล์ที่คนมักไม่ค่อยใช้ครับ
価値のあるゴールを決めています。
แต่ปาเกต้าเองนะครับก็มีดีของเขานะครับผม
大きないってんになりましたよね。
ปาเกต้าร่าง
はい。
こみたいな昇格のかかった試合での。
POTS นะครับนั้นมีจุดเด่นหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยคือ
ヌネス。
ค่าเกมรุก การควบคุมบอลการเลี้ยงบอลและจ่ายบอลสั้นครับ
ルーカス・パケタへ。
มีค่าพลังที่สวยและโดดเด่นมากครับ
ルーカス・パケタ。
拾いたい。
ค่าพลังสีฟ้าเข้มทั้งนั้นเลย
危ない。タカ、
ทำให้ปาเกต้าครับ
さらに来る。
もありましたからね。
มีการ control บอลที่ดีมากและเลี้ยงบอลก็
そう考えると、まあ。
おっと
ดีครับ แถมมี skill อย่าง
おっと、期待した位置。
Sole Control ก็ทำให้บอลนั้นติดเท้าเวลาเลี้ยงบอลด้วยครับ และล็อกหลบซ้ายขวาได้คล่องครับ
さあ前半ここまでは両チームともにゼロ対ゼロのスコアです。
มีค่าพลังการจ่ายบอลที่ดีทั้งส่งสั้นและโยนบอลยาวครับ
どうだ、シュート。
บวกกับการจ่ายบอลทะลุช่องได้ดีอย่าง Through Passing ด้วยครับ
バストーニ、インターセプトを狙う。
ค่าการจบสกอร์ดีที่สุดดีกว่าทุกร่างครับผม
さあヌネス、シュート。
ยิงแรงกว่าทุกร่าง ยิงไกลได้ดีครับ และปั่นนอกกรอบได้ดีด้วยมีทั้ง
ダルウィン・ヌネスへ。
Long Range Shooting และ Long Range
前空いた。
ルーカス・パケタ。
Curler
パケ
ลูกนี้โชว์ double touch ยิงซ้ายมาอย่างคมครับ
タな展開です。
ร่าง POTS นะครับ มีความเร็วและสปีดต้นที่เพิ่มขึ้นไม่เร็ว
さあロドリゴ、カルバハル。
ああ、いい展開ですね。
มากและก็ไม่ช้ามากครับ มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วย ลูกนี้ stunning ตูมโอ้โหยิงแรง
パケタ。
และยังเป็นนักเตะที่มีความอึดนะครับผม
クロスが入る。
ข้อเสียของลูคัส ปาเกต้านะครับ
リスクを負ってでも取りに行きたいですよね。
ที่มาเป็นอันดับแรกเลยนะครับคือ balance น้อยไปครับถ้าเทียบกับค่าพลังอย่างการ control บอลกับการเลี้ยงบอลที่ดีและสูงครับ
パケタ、ここから打った。これはつながりません。
รู้สึกทำให้การพลิกบอลหรือการกลับตัวของปาเกต้าครับมันดูอืดลงไป
絶好の位置で受ける。パケタ、ここをかわした。
จากจะคล่องตัวหรือคล่องแคล่ว
伝えたいっていう気持ちあるんでしょうから、うん、ここからまた乗ってくるんじゃないでしょうかね。
แต่ก็ไม่ได้อืดมากนะครับผม และเรื่องลูกโหม่งกับกระโดดครับ ค่าพลังก็น้อย
うおー、
怖い。
ความแข็งแกร่งอาจจะเพิ่มขึ้นมาก็จริงครับ
ああ、いい展開ですね。
แต่ก็ยังโดนเบียดเข้าปะทะได้ง่ายครับผม จากที่สัมผัสและเล่นปาเกต้ามาครับ
どうするか。
抜けてくる。
สไตล์ Classic Number สิบ นะครับ
クロスをセヘッドだ
มันก็ไม่ได้เป็นตัวรับและจ่ายบอลอย่างเดียวแล้ว
と呼んでいた。
มีเติมวิ่งหาช่องมากขึ้นครับ
ウエストハムとしてはそろそろ笛を意識。
แต่แอบชอบวิ่งเหมือนจะเติมสุดแต่ไม่สุดครับผม
これで今日のゲーム面白くなってきました。
บ่อยมากเลยที่วิ่งขึ้นมาพอจะแทงบอลให้กลับวิ่งถอยหลังลงไป
いや、いいゲームですよね。お互いせ
ผมเลยแก้ให้ปาเกต้านะครับ โดยการตั้งปาเกต้าให้เป็น attacking นะครับ
ダルウィン・ヌネスからルーカス・パケタ。
ถ้าใครอยากให้ปาเกต้าเติมเกมมันๆ ก็ตั้งปาเกต้าเป็น attacking นะครับผม
してましたよね。
และเป็นตัวที่ยิงไม่คมเท่าไหร่ครับจบสกอร์ไม่ค่อยคม
さんてんはね、数字以上に大きいと思いますよ。
ยิงแบบว่าบางทีมันน่าจะเข้าครับกับชนเสาคือไม่คมอ่ะ
さあパケタ、
แต่ชอบนะครับเวลาครองบอลพลิกซ้ายขวามันก็ดูคล่องแคล่วอยู่พอสมควรครับ
シュート。
เป็นกลางรุกเอาไว้เชื่อมเกมจบสกอร์ได้ครับ
ロドリゴからルーカス・パケタ、パケタ。ウィン・ヌネスからロドリゴ、
และอีกอย่างที่สัมผัสได้ครับ เล่นแล้วรู้สึกมันดูอึดกว่าเพื่อนในทีมครับ
フェデリコ・バルベルデ、ルーカス・パケタが受ける。
เวลา เจ็ดสิบ นาทีแล้วยังเล่นได้ต่ออีกนานครับทั้งๆที่ความอึด
パケタ。ロドリゴ、この試合でアシストふたつ記録しています。
ไม่ได้สูงถึง เก้าสิบ นะครับ
抜けてくる。
パケタ。さあバルベルデ。
เป็นกองกลางที่ดีคนหนึ่งเลยครับน่าใช้ครับ
さあパケタ。
สำหรับคนที่ไม่มีตัวเลือกเยอะ
残ってる。
ก็แนะนำมาใช้ได้นะครับผม
シュート。
ให้คะแนนไปที่เจ็ดคะแนนดีกว่าครับ
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけ、勝負の行方を見守っています。
สำหรับชายท่านนี้ครับ ลูคัส ปาเกต้าร่าง
このゲームの解説。
พีโอที
シュート。
เอส
さあつながるか。ロドリゴへのボール。
もういいですね。
さあパケタ。シュート。
とリズムをつかめると思いますけどもね。
うーん。
思い切ってファーストシュートを狙っていくのもいいですよね。打った。
パケタ。スペースを使う。このパスが抜ける。自分で行く。シュート。ヌネス。シュート。に対ゼロという形、リードして折り返します。さあご覧のようにセカンドハーフ、パケタ。
うわ
アーセナルカウンターのピンチを脱した と いうシー ンでした。
There will be one minute added time.
ー。はい、よく止めましたよね。ここで一旦リセットして。
シュート。
さあ。
決めた。これで追い。
ขอขอบคุณทุกท่านชาว eFootball นะครับที่รับชม
さあヌネス。
ฝากกดถูกใจและฝากกด Subscribe ช่อง
ゴールのとこのパス。
ルーカス・パケタ。
AMKUN เพื่อเป็นกำลังใจ
シュート。
และขอฝากลูคัส ปาเกต้าไว้เพียงเท่านี้
いや
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
これは見事な。